สวัสดีค่ะ พบกับน้ำนะคะ คลิปนี้น้ำมีกระบะสี่ประตูเกียร์ออโต้มานำเสนอให้กับพี่ๆได้จับจองเป็นเจ้าของกันสำหรับคันนี้เลย Isuzu D-Max เป็นตัว Hi-Lander ยกสูงโรงงานนะคะ เครื่อง สองจุดห้า นะคะ เป็นตัวหัวกระสุนนั่นเองนะคะสำหรับตัวนี้มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสภาพหล่อๆเลยนะคะ เป็นปี สองพันสิบสอง นะคะสำหรับคันนี้สเปคเป็นตัว Z Prestige ตัวท็อปนะคะ สีสันเต็มบางเดิมโรงงานสีบรอนซ์เงินดูแลรักษาทำความสะอาดง่าย แล้วก็ตัวไฟหน้าตัวนี้จะเป็นโปรเจคเตอร์นะคะ ลูกแก้วด้านในกันเลย แล้วก็ในส่วนของตัวล้อแม็กก็จะเป็นล้อแม็กอลลอยเดิมโรงงานขอบ สิบเจ็ด นะคะ จับคู่กับตัวยางดอกเต็มๆ ใช้งานกันยาวๆล่องลึกๆกันเลยนี่ให้ดูรายละเอียด แล้วก็ความเดิมของตัวรถต้องบอกเลยว่าเดิมแน่นอนนะคะ การันตีรถเดิมไม่มีพลิกคว่ำชนหนักหรือจมน้ำตัดต่อนะคะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย แล้วก็กระจกข้างนะคะ เป็นโครเมียม มีไฟเลี้ยวในตัวพับและปรับไฟฟ้าได้ ตัวนี้เป็นตัวท็อปออโต้นะคะ ติดฟิล์มให้แล้วเรียบร้อย เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดภายในกันบ้างว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับภายในของ ดีแม็ก คันนี้ก็จะเป็นสีดำนะคะ นี่ให้ดูรายละเอียดนะคะ ความเดิมของตัวรถประตูนะคะ เดิมแน่นอน เม็ดอาร์คกลมคมชัด เหลี่ยมสันบางเดิม ซีลต่างๆ สภาพเดิมแน่นอนนะคะ แล้วก็กรณีซื้อสดน้ำไม่ได้เก็บแวต เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ กระจกปรับไฟฟ้าได้ขึ้นลงได้ปกตินะคะ นี่กระจกข้างพับและปรับไฟฟ้าได้ และที่สำคัญรถเราค่อนข้างคัดเกรดเลยนะคะ ซอกเดิมตะเข็บเดิมน็อตไม่มีขยับนะคะสำหรับคันนี้ สำหรับในส่วนของตัวพวงมาลัยก็เป็นพวงมาลัยหุ้มหนังนะคะ มัลติฟังก์ชัน รับสายวางสายได้นะคะ เลขไมล์ของคันนี้นะคะ อยู่ที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นแปดพัน กว่าโลเท่านั้นเองนะคะ เป็นรถบ้านแท้เลยนะคะ ซื้อจากเจ้าของโดยตรงมีที่มาที่ไปชัดเจนแน่นอน แล้วก็ตัวจอเป็นจอ Android นะคะ ของ Kenwood จอเดิมจากโรงงาน แอร์เป็นออโต้นะคะ สำหรับตัวนี้นี่เดี๋ยวน้ำกดให้ดูนะคะ เป็นตัวออโต้นะคะ แล้วก็สามารถหมุนปรับอุณหภูมิได้ตามต้องการได้เลย และที่สำคัญเป็นเกียร์ออโต้ด้วยนะคะ ตัวนี้ นี่สภาพสวยๆ ภายในแบบยังใหม่อยู่เลยนะคะ ใช้งานกันได้แบบยาวๆ พี่ๆท่านใดที่หาอยู่ไม่ผิดหวังแน่นอนสำหรับ ดีแม็ก คันนี้ เบาะของเขาจะเป็นเบาะผ้านะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะเดิมโรงงานให้ดูสภาพเบาะคือสภาพยังดีอยู่เลยนะคะ เพดานก็ยังสวยไม่มีคราบสกปรกใดๆนะคะ ความเดิมของตัวรถนะคะ ให้ดูเลยว่าน็อตไม่มีไขไม่มีขยับจริงๆ แล้วก็ปั๊มชัดเจนมากๆนะคะ อย่างที่น้ำบอกเลยว่าไม่มีพลิกคว่ำหรือชนหนักจมน้ำมาแน่นอน สติกเกอร์โรงงานทุกอย่างอยู่ครบหมด นี่ให้ดูกันเลยทุกซอกทุกมุมของตัวรถนะคะ พี่ๆท่านใดที่สนใจน้ำแนะนำให้ดูคลิปวิดีโอจนจบนะคะ เพราะว่าน้ำจะพาไปถ่ายให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมจริงๆนะคะ พี่ๆมั่นใจได้เลย นี่เบาะด้านหลังก็เป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกัน สภาพคือแบบภายในยังสวยอยู่เลยไม่ช้ำเลยสำหรับคันนี้ ได้ไปนี่แบบคุ้มๆเลยนะคะ สามารถมาลองชมลองขับด้วยตัวเองได้เลยนะคะ นี่ซอกตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆ ยางคือแบบไม่เสื่อมเลยนะคะ สภาพยังสวยยังดีอยู่เลยสำหรับคันนี้นะคะ ออกไปคือแบบพร้อมใช้งานเลยนะคะ สวยสวยนะคะ สีสันเต็มบางเดิมโรงงานด้านหลังมีกันชนท้ายให้พร้อมเลย แล้วก็มีกล้องถอยหลังกันด้วยนะคะ เดี๋ยวมาดูรายละเอียดด้านล่างกันบ้าง ก็จะมียางอะไหล่ให้พร้อม ช่วงล่างคือแบบดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดงนะคะ ตามซอกนี่คือไม่มีเลย นี่ ซอกเดิมตะเข็บเดิมท้ายเดิมดูเม็ดอาร์คนะคะ กลมคมชัด นี่ ซอกด้านข้าง สภาพเดิมๆแน่นอนนะคะ อันนี้คือแบบถ้ารถไม่สวยจริงไม่กล้าถ่ายให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมแน่นอนนะคะ อันนี้น้ำชัดเจนเลยนะ ให้พี่ๆก็ได้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุมด้านท้ายเดิมแน่นอนนี่ ให้ดูเลยว่าแบบรายละเอียดความเดิมของตัวรถนี่เขาเดิมจริงๆนะคะ อย่างที่บอกว่าได้ไปคุ้มนะคะคันนี้ ได้เกียร์ออโต้สี่ประตูยกสูงนะคะ นี่สภาพเดิมๆ แล้วก็ตัวฝาท้ายฝาท้ายก็เดิมนะคะ เม็ดอาร์คกลมคมชัดนะคะ นี่น็อตไม่มีไขไม่มีขยับนะคะ ราคานะคะของคันนี้เปิดขายอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ถ้าพี่ๆท่านใดสนใจก็รีบทักรีบสอบถามกันเข้ามาเลยนะคะ เกียร์ออโต้คันนี้นะคะ สภาพสวยกิ๊บเลย สีสันบางเดิมโรงงาน แชสซีดำสนิทไม่มีสนิมหรือว่าดินแดง แล้วก็ตัวซอก ซอกเดิมแน่นอนดูเม็ดอาร์คกลมคมชัดนะคะ ซีลต่างๆสภาพเดิมๆเลย เดี๋ยวมาดูฝั่งซ้ายกันบ้างสำหรับตัวถังรถนะคะ นี่ให้ดูเลยว่าประตูทั้งสองด้านคือไม่มีการไขไม่มีการขยับจริงๆนะคะ อันนี้คือแบบไม่ไม่มีพลิกคว่ำมาแน่นอนนะคะ รายละเอียดภายในก็ยังสวยอยู่เลยนะคะ สวยกิ๊บเลยคันนี้ ได้ไปคุ้มๆกันแน่นอนนะคะ ไม่ผิดหวังนะคะ เดี๋ยวเราไปดูรายละเอียดตัวห้องเครื่องกันบ้างว่าจะสวยขนาดไหนนะคะ สำหรับห้องเครื่องคันนี้ก็ตัว วี จี เอส Turbo นะคะ เป็นตัว Common Rail นะคะ ตัวนี้ สองจุดห้า นะคะ เดี๋ยวมาดูทีละจุดด้านหน้ากันก่อนเลย สำหรับด้านหน้าก็มาร์คสีชัดเจน แล้วก็น็อตไม่มีไขไม่มีขยับ คานด้านล่างก็ไม่มีบิดเบี้ยวไม่มีคดงอนะคะ ไม่มีการตัดต่อแน่นอน หม้อน้ำเดิมนะคะ สติกเกอร์ มาร์คสี น็อตต่างๆด้านหน้าคานเดิมแน่นอนนะคะ นี่ถ่ายให้ดูกันแบบทุกหม้ออ่าทุกซอกทุกมุมทุกจุดของรายละเอียดตัวรถนะคะ ชัดเจนกันไปเลยนะคะ นี่ซอกด้านในเม็ดอาร์คชัดเจนน็อตไม่มีขยับไม่มีการไขนะคะ นี่ได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนฝากระโปรงเดิมโรงงานไม่มีการถอด สภาพเครื่องยนต์น้ำมันนี่คือแบบไม่มีเยิ้มไม่มีไหลอาบอะไรนะคะ มาร์คสีตามจุดต่างๆนี่คือชัดเจนเลย น็อตนะคะ ดูให้ดูรายละเอียดความเดิม น็อตไม่มีไขไม่มีขยับเม็ดอาร์คกลมคมชัดทุกจุดคันเดิมแน่นอน แล้วก็ปั๊มซ้ายขวาเหมือนกันนะคะ อาร์ เอช อาร์ แอล นะคะ นี่ซอกด้านในนะคะ ดูกันแบบทุกจุดเลยนะคะ นี่ถ้าน้ำพลิกตะแคงรถได้น้ำถ่ายให้ดูแล้วนะคะเนี่ย นี่น็อตไม่มีไขไม่มีขยับเลยนะคะ ถ่ายให้ดูกันทุกซอกทุกมุมพี่ๆจะได้มั่นใจนะคะ เผื่อพี่ๆท่านใดอยู่ต่างจังหวัดแล้ว อาอยากได้รถคันนี้นะคะ แนะนำให้ดูให้จบนะคะ เพราะว่าอย่างที่บอกเลยว่าถ่ายให้ดูกันแบบทุกซอกทุกมุม พี่ๆมั่นใจได้ว่ามาไม่เสียเที่ยวแน่นอนนะคะ รถที่น้ำถ่ายนะคะ รายละเอียดตรงตามที่รีวิวนี้แน่นอนนะคะ ไม่มีผิดหวังสำหรับพี่ๆท่านใดสนใจก็ติดต่อน้ำมาตามเบอร์ที่ขึ้นไว้ด้านล่างนี้ได้เลย ยังไงฝากช่วยกดถูกใจเป็นกำลังใจให้กันด้วย แล้วก็อย่าลืมเข้าไปกดติดตามกระดิ่งหน้าช่องกันไว้ด้วยนะคะ เพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆที่น้ำอัปเดตนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ